อันนี้สรรพคุณก็คือว่าเป็นสำหรับพื้นผิวที่ชื้นหนังศีรษะมันผมร่วงตึงนะคะ ผมไม่ขึ้นสักทีนึงเพราะว่าในชั้นใต้ผิวเราเนี่ยมันไม่สามารถจะดูล้ำลึกได้ เปรียบเสมือนเส้นผมบังภูเขา แต่ตัวนี้เป็นพระเอกเลยนะคะ สามารถฉีดได้เช้าเย็นนะคะ เพื่อจะไปปกป้องพวก สารชะล้างสารต่างๆ ที่มาจากอากาศหรืออะไรก็ตามทำให้เกิดการอักเสบตัวนี้ฉีดแล้วสร้างผิวผมอ่อนได้นะคะค่ะ
More and more each day. And this makes me sad. And it hurts, hurts, so bad.